โดยสบายดีพี่น้องสบายดีทุกหมองทุกบ่อนมาพบมาพบกับช่องสาวนางเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้เฮามาตลาดปากซ่องเฮาสิมาแวะ เฮือนบ่าวไก่มาหาบ่าวไก่พี่น้อง อาจารย์ก็ไปกันเลยพี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้องมานี่ มาฮอดแล้วพี่น้องมาหาบ่าวมาหาบ่าวไก่แวะมาหาบ่าวไก่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ครั้งแรกพี่น้อง มาบ้านเพิ่น
ไปได้ลูก อันนี้ร้านพี่น้องนี่ เห็นไหมสบายดี สบายดีลูกสบายดีลูก นั่งไหนนั่งเจ้าเจ้าเนาะ
อืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยฮะก็มาฮอด อู้แดดเป็นแดดมากับบ่าวหมุ่งพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฒ่าแม่เอาไปเลี้ยงงัวให้ ฮาโต
แล้วแม่ก็พอมา
อากาศก็ดีอยู่เนาะ อืม มีห่ม พักนั่งพักผ่อนพี่น้องเอ้ย เอาเคยเห็นบ่าวหมุ่งบ่
ดม
เฮาสิมาซื้อของพี่น้อง
เอ๊ะ ไปเมื่อนำบ่
ไว้ห่อข้าว
แล้วก็พ่อ
ไปใส่ห่อข้าวหน่อย
ไปลูกออกมาเอาเยอะ
ก็กอบมาเมื่อ
เอาไปกับปลาเอาพี่
อืม
เมื่อ กับแมว
อืมพี่น้องในบ้านเพิ่นก็จะได้จะ
กับแมว
อยู่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยน่าอยู่น่าเศร้า
แมวไปส่งเครื่อง
อืม
ครับพ่อห้ามไปส่งเครื่อง
เพิ่นเว้าหยัง
สบายดีกันเร็ว
สวัสดีป่าลุง
เออ
ไปบ่เมื่อนำบ่นำสาวนาง เมื่อบ่นำสาวนาง
เมื่อบ่เลี้ยงงัว
มา
ฮะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
เล่นน้ำ
เดี๋ยวลูก ทำไมนะ
ว่าสิมาซื้อของใส่ห่อข้าวน้อยเนี่ย
เออ
หากแต่ว่าปิดบ้าน <laughs> จักสิได้เฮ็ดหรือบ่เพราะว่า
ก็สิได้เห็นหรือบ่
ปิดบ้านแล้ว
อ่ะ
บ้านห้อยปังหั่นเด้ก็ปิด
นายปังกะติด
บอสนะมง
น้ำมงก็ปิด ปิดเบิดแล้วแถวเขตนั่นน่ะ
เขาติดปิดเลยนะ
ยกก็ป้ายครับ
เมื่อบ่นำสาวนางน่ะ
ไปมาได้แต่มื้อนี้
ฮะ เมื่อหาแม่เฒ่าเมื่อบ่
อืม
เพิ่นได้หยังมาฝากเนาะนะ
ปลา
เพิ่นได้ปลามาฝาก
ขอบใจหลายๆแต่ปลาพี่น้อง
ปลานิ่น
แม่เพิ่นโทรมาว่าซื้อของใส่ห่อข้าวเลยเด้อ ซื้อหมกพร้าวพร้อม หมกกล้วย
ที่ไหนนะบ่ มีห่ออยู่บ่ครับ บ้านบ้านเฮาก็ปิดถึกปิดแต่บ่
ปิดแล้วเขาเอานะ
กักแต่เขาอัน บ่าวดอนเอื้อพี่ไอดอนเอื้อยไปหาครอบครัวเอื้อยไปหานะ กักตัวไว้หมดเลย
บ่
อืมกับเขาไอ้เบ้บ่
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าไปขายหมูหั่นเด้แล้วก็ไปเฮือนดีบ้านห้วยขะยอง ถือกักหมดเขาเจ้าว่า
อืม
เราก็ยังบ่ติดแล้ว มาจางเลยฟัง
ก็ได้มาแต่มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าอนุญาตแต่มื้อนี้ ก็สิปิดบ้านบัดนี้
อืม อ่ากูสิบ่ได้เมื่อบ้านแล้วซั่นน่ะเนาะ
พ่อบ้านประกาศมื้อเช้านี้
อีแม่ขายเครื่องอยู่ซะ
มื้อนี้เพิ่นออกมาเลี้ยงงัว ขายคือขายอยู่
สมีมีลูกอะ
แต่ก็
เอาข่อยไหม เอาไว้ ต้องอายหรอกไหม สิอายพี่น้อง
ไปแล้วก็บอกให้ไปหาบ่าวว่างโทรหาบ่าวว่างบ่ติด
ไผ
แม่ เพิ่นสิเอาเนื้อเด้ เพิ่นเจ้าสิฆ่า งัวเอาเนื้อเท่าใด
โอ้ยรถมันแดงเลย
ได้แอดหยังวะ บ่าวมุง จะได้ปลาที่มาเฮ็ดให้ได้กินบัดนี้
ไผ
แข็งบ่
ปลา
เมื่อหาสิไปเลาะตลาดซื้อของก่อน ซื้อของใช้ พร้อม ห่อข้าวก็พ่อบ้านว่าบางทีอาจสิบ่ได้จัด
บ่ หอยครัวสิไปอันเมื่อใส่บาตรอยู่ได้อยู่บ้าน
แต่ก็ยังบ่แน่ใจเพิ่นว่าถ้าฟังเบิ่งอันเขาแจ้งมาอีกเทื่อหนึ่งหั้นนะ
อืม
ใบแจ้งการมาซะก่อน
อ๋อ
กักก่อนตอนนี้เพราะว่าคนใกล้บ้านปิดเลยเขาเจ้ากักปิดบ้านก่อน
อืม
แต่ใบแจ้งการยังบ่ทันมา
บ้านพ่อน้องมินนี่บ่ บ้านหยังก็บ้าน อันห้วยปังเพิ่นประกาศแต่มื้อวานนี้ ไผก็ว่าโอ๊ย ไปหาไปไสก็ไปไสมาไสก็บ่ได้แล้วเนาะบัดนี้เขาว่า พ่อบ้านก็ว่า บ่ให้ไปบัดนี้นะ ว่าสิเมือบ้านหาย่าก็ยังบ่ได้เมือนี่ เขาเจ้าว่าบ่บ่ให้เมือคันย้านถูกกักตัวกลางทางเขาเจ้าว่า
อืม
กี่ว่าสิเมือบ้าน
อีพ่อว่าบ่เมือได้มันสิถูกคันถูกกักตัวกลางทางไผสิไปส่งข้าวส่งน้ำเลาว่า แต่ก็พู้นแหละมันนั่นน่ะพู้นแหละเลาว่ามันเซามันอิหยังจั่งเมือ
เออ บ้านเฮากันนั่นนอกจากสิปิดบ้านกันเนาะ
อืมปิด
แบง มาพี่ มาพี่
ยักมื้อมาห่อเขาสามมื้อเนาะสองมื้อเนาะ
แม่นอีกสองมื้อมื้อที่สามใส่บาตร
วันที่หกใส่บาทวันที่ห้าห่อเขา
อืม
มื้อที่สามมันเด้
อย่าแทงของมัน คนบริเท
มื้อนี้ก็สิบเอ็ดค่ำแล้วเด้ สองมื้อสามมื้อ
อารมณ์เดี๋ยว จากเกแบง มันสีเขียวอันนี้มันบ่งามนะ
ฟังเบิ่งนี่แหละอีแม่โทรมาสิได้ฮ้อแล้วว่าจั่งเราจั่งโทรมาสั่งซื้อของเมือพร้อมเลย
เออ
ให้หนีบให้มัน
เนี่ยลูก
นี่ได้กับไม่
อืม
ไม่
จะได้กับใหม่บ่ลูก
ได้เกิบใหม่
แล้วปากเกี่ยงเธอลง บ่ลูก
เพิ่นได้เกิบใหม่มาอ้าง
บ่เคยเห็น บอกภายนอก
แบ่งเมือบ่นำสะนาง
ไม่เอาลูก บ่เธอลูก อืม
บ่
แล้วจะสิเมื่อ
แบ่งไป ไปเลย เราก็ต้องแก้ด้วย
ก็เดี๋ยวว่าสิมื้อเลี้ยงงัวซอยสะนาง
แบ่งมันเอา เอาก่อนจะพูดจะรู้ว่าเอาแล้วเราก็เลยก็เปรี้ยว
อีพ่ออีแม่สบายดีบ่
สบายดีอยู่ แม่ฮักฮักก็เซาไข้บ่แม่นแม่สบายดีฮักก็เซาไข้
ขายอยู่ยังขายเครื่องอยู่อีแม่
ขาย ขายคือเก่าหั้นแหละ
อืม
เพื่อนไปหานอนนะ
มันหากบ่ค่อยได้ขายบ่ช่วงนี้เลาว่า
หมักเราเกิดจะไป เออคนนี้มันดูบอลดีแหละ
มันบ่ค่อยได้ขายปานใดเพราะว่า ไผก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ
อืมมันบ่ได้ขายเนาะ
อ้าเพิ่นเบิ่งแหน่
จักไผสิเอาเงินมาไปหา ไปไสก็บ่ได้ไป
เพิ่นบ่เคยเพิ่นน่ะมาแต่ทางใดเด้เพิ่นเบิ่งอยู่
ไปไสก็บ่กล้าไปมีแต่บ้านอ้อมข้างติด ยังแต่ อยู่หว่างกลาง ยังแต่บ้านเราอยู่กลางไผสิออกไปไส
แม่นแล้วนะ
ไผก็บ่กล้าออกไปไส
สิออกไปไสได้จั่งใด ทางนั้นก็ประกาศอ้ออ้อมแอ้มทางนี้ก็ประกาศแหละ บ้านนาจารกับบ้านห้วยปัง ก็ประกาศก่อนหมู่ปิดบ้านก่อนหมู่เลย
อืม
ลงดอกไม้
อืมดงดอกไม้ก็ปิดแล้ว
ลง
ล็อกดาวน์แล้ว
เพราะว่าอัน คนบ่ติดนะ ลงไปลงลง ไปบันดงเด้ ไปจองตี
บันดงเขาปิดแล้วบันดง
แม่น ปิดเบิดผู้อั่นผู้ติดไปหาน่ะ
ฮัลโหล อยู่กับเขาสนั่งเนี่ย เออ อืม อืม
อืม
เขาเพื่องพี่น้องไหม
เพิ่นโทรมาเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ห้านบ่
อืมเขาเพื่องอยู่ห้าง คอยก็ห้าขึ้นมาแต่ห้างเลยไปส่งเครื่องห้างกันมา
ขี่สเก็ตบอร์ดไปกูบ้าง ได้
ขี่ลูกสีสเก็ตบอร์ดดู
กี่ให้เบิ่งเด้อ
ขี่เป็นเยอะ
ขี่อยู่
ขี่เป็นเยอะ
ขี่เร็วๆ ขี่
บ่ต้องถ่าย โดนเดินถ่ายเนี่ยมันมันมันเป็นอันตรายแบบ
โอ้
มีการเสี่ยงมันขี่ติดเรื่อง
นี่
เออเอือกอ้วน
คือกันได้ปะ
คือบ่โอ้ย
เออ
บ้าลูกสาว ลูกสาวข่อยงามงาม
หน้าตาจะคล้ายคืออยู่ได้
โอ้ย ไปงามวะสามีกับอีร้อยไปงาม มาลอย บอก
อันนี้เราก็สิได้เมื่อปลาบ่อไก่แล้วพี่น้องเอ้ยย่านฝนตกข้ามหัว
เออโอเคโชคดีโชคดี
เผื่อเมื่อฮอดบ้าน
เดี๋ยวยังพอกันอยู่บ้านไปแหละเมื่อเมื่อไปแหละ
เออ
ไป
ไปเมื่อบ่ เมื่อนำสนางบ่สนางอยู่เมื่อก่อนเด้อ
โดยสนุก
แล้วมาลิ้นน้ำหน่อยเด้อ
โดยสนุก
มาลิ้นน้ำสนางหน่อยเด้อ เมื่อก่อน พี่น้องมานี่ เฮ้ย เหนื่อย ใจยังแน่เนาะ พี่น้อง แวะตลาดหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย แต่ห้าบ่ได้ถ่ายนะตอนเราแวะตลาด ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้ว ซื้อขนมมาไว้ใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ได้ข้าวปุ้น ปลาดุก มะกล้วยแล้วก็มะพร้าวพี่น้อง ขนมมาไว้ใส่บาตร โอ้ ได้สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็เราก็ไปแวะเบาไก่เนาะ หลังจากที่แวะเรามาแต่แวะเบาไก่เราก็ลงไปซื้อของเนาะ แล้วเราก็มาฮอดเทือนแล้วตอนนี้ เป็นได้บ่าวมุง เหนื่อยบ่ แดดแดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวนางเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณเนาะที่เข้ามาติดตามช่องสาวนาง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน โดยสบายดี